ตายผมยิงตายไปแล้ว
มีมาอีกเรื่อยๆ
เฮ้ยลองกันวิ่งเข้านู่น
ลองกัน
ลองกันวิ่งเข้านู่นนะ
ลองกันวิ่งเข้าวิ่งเข้า
ลองการเจ็บลองการเจ็บคนยิงตาย
มีมาอีกเรื่อยๆเว้ย
เฮียหลังบ้านตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว
โอเค
เคลื่อนได้
ลองการเหมือนจะป้อมปืนเสียหายโอ้ยยิงได้อยู่เลยนะ
มาอีกมาอีก
ได้อยู่เหรอจ๊ะ
ระวังโซนนอกกำแพง อุ้ย เรืออิตาลี อิตาเลียงอะ
ไอ้ปืนไม่แตกเลยเหรอ
โอเค ยิงทิ้งก่อนจะโหลดแม็กใหม่
Thank you. ขอบคุณหลายๆ
อ้าวเฮียเพื่อนกูคอป้าโชว์
เฮียคอปบ้าในเลทนี้นะนะมึงบ้าเปล่า
อีกตาเลียงอ่ะ เฮ้ยรถญี่ปุ่นมาอีกหนึ่งคัน
พบเจอ
โอ้โดนเครื่องบินสอย no no no
เรียบร้อยหนึ่ง
โอ้
อีกตาเลียงอ่ะอีกตาเลียงอ่ะอีกตาเลียงอ่ะ
โดน
โอ
อิตาเลียน
้เกือบ
เรียบร้อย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  อีกตาเลียงอ่ะ
พบเจอพบเจอ
ขนไก่ยังอยู่ขนไก่ยังอยู่
นี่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 โอ้ย
ยิงขนไก่อยู่ยิงขนไก่อยู่ ตายแล้วหนึ่ง
เจ็บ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 
เฮ้ยมีอีกมีอีกหนึ่งมีอีกหนึ่งตรงนั้นมีอีกหนึ่ง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ร้อยโอ้
เรียบร้อยหนึ่ง
สวย
ชิบหายพี่แทง
สวัสดีครับ โอ้ยอมตะอยู่เหรอ
โอเค
อ้า
ดันละมาดันดองตีหนึ่งทีสองลองมาดัน
อ้าว สวัสดีครับอ้าว รีบเร็วรีบเร็วรีบเร็ว นี
ข้างเข้าเลยดูครับ
่อ่ะ
รู้จักสายลับไหม
เฮ้ยมันหนีไปละ
สายลับที่วิ่งมาแบบ
ชิ
นี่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 ยี่สิบสองตรงนี้ เฮ้ย
รู้จักสายลับไหม
โอ้ย ไปรับจากบ้านเล็ก โอ้ยโอ้รถถังหมุนตัวช้าชิบหายแล้ว โอ
หืม้
ชิบหายแล้วโดนยี่ยี่สิบสองลังแก
ไหนวะ
ไปตรงนั้นตรงนั้น เอ็ม ยี่สิบสอง
โอ้
เยี่ยมขอบคุณ
เฮียเฮียแป๊บนึงพอขอวิ่งหมดก่อนตรงไอ้นั่นยังมีตัวอะไรแทงวิ่งมาอยู่นะ
โอ้ยมัน
ไป
มันเข้าได้ไงวะ
นั่นน่ะนั่นน่ะหน้าหน้าใครอ่ะหน้าพีทีมั้ง
หน้าพี่
หืม
อะไรก็ไม่รู้
เฮ้ย
ผมนึกว่ามีตัวเดียว
ยืนเอาอยู่
แสดงว่าผมยิงคนละตัว
เฮียกำลังเล็งแม่ง
โอ้ย
หย่อนระเบิดลงมาใส่กูอีกแล้ว
ร้อยเอด้านหลัง รถถังญี่ปุ่น
ตรงไหนพี่
พี่สปอร์ตไทยละ
ยังไม่ได้สักตัวเลยเนี่ย
โอ้ย
โอเคเดี๋ยวผมไปล้วงนะ
เอ้า โอ้โห มีใครมากาสักคน
เรียบร้อย
เชีย
โอ้ย
โอ้ย แบบนั้นนี่คม เอ็ม สิบหก สกัดที่อยู่
เอาเลยพี่ตามสบายเพราะว่าผมซื้อเวลามันได้ แต่ไม่ใช่ซื้อยาคูนะ
แม่ครับแม่ค้าครับยาคู
ผมยิงคนมันมันตายไปเยอะเลยนะ
โอ้ย น้ำ น้ำมันก็เหลาโซ่อีตะขาบปุย
เฮ้ยอ่า จี จี Easy Cannon Beat นายโดนแล้วเพื่อน นายโดนแล้วเพื่อน เหลาเหลา อ้าวมีคนลาดไปแล้วทำมาเถอะ ไอ้ตรงด้านหน้ามีรองกันอ่ะผมสปอตไปล่าสุดตรงนู้นอ่ะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยรถกูติดเห
ไป
พี่น้องมีเชอร์แมนหนึ่งร้อยห้าด้วย
รอ
ป่าไป
กูมีใหม่ไม่เป็นไร
ร้อย
เอา ไอ้ยังไม่
อุ้ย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 
เอ็ม สาม ดีเหรอ
แย่แล้วอ่ะ
เหลาไม่เข้าเลยรีโหลดช้าด้วย อ้าโดนปืนเจ็ดสิบห้าเหลา
สจวตสตาร์กดิเออเอามันเอามัน
แล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ บี วัน เนี่ย โอ้ ไปเร็วน้อยเออบัตรตันไอ้เหี้ย ครับ ความเร็ว
<laughs>
เรียบร้อย
วิ่งแบบตาม โอ้มุมนี้ก็
โอ้ โอ้ชิบหายแล้ว โอ้ย
อืม
เออตรงไหนนี่
โอ้ โอ้แย่ละไปหนึ่ง
เฮ้ยจอดก่อน เอ สิบหก จอดก่อน
<laughs> ระวังระวัง
จอดก่อนจอดก่อนเออรู้เรื่องกันหน่อย โอ้ปืนหาช้า
นายทีเลย
โอ้ ขอบคุณ ไม้โคตรดี ไม้โคตรหนา
ทีดินั่นน่ะ ทีต้องฆ่ามันให้ได้ คนเดียวคนเดียวไอ้ที่คนเดียว
ปัญหาคือมันอยู่ไหน
โอ้ แล้วก็ ตายตายตายโอ้
เรียบร้อย
เย้
มันจบแล้วอนาคิน